อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมปีที่5นะครับสายวิทย์นะ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าเรื่อง มาถึง เรื่องเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์มีอยู่2เวกเตอร์ทางสเกลาร์นะครับคือมันมี มันเลยมี2สูตรนะฮะอย่างที่ผมสรุปไปให้นะครับตอนนี้ขอทบทวนเรื่องการหา determinant หน่อยนะเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปใช้ในเรื่องของ cross product นะครับของ cross product ก็คือเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่บอกว่าA cross B A cross B ก็คือ มีค่าเท่ากับ an นะครับ แล้วก็ absolute A คูณabsolute B absolute A นะครับ absolute A คูณกับ absolute B แล้วก็ sin theta AB นะครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันใช้หลักเดียวกับ determinant นะครับdeterminant ผมอยากจะเกริ่นนำหน่อยนะ อันนี้ ถ้าเราดูปั๊บ น่าจะมองออกแล้วฮะว่าอย่างเงี้ยเป็น determinant แบบไหนฮะ แบบขนาดไหนครับอย่างเงี้ยนะฮะ อย่าง A นะครับแมทริกของ A เนี่ย มี3 5 4 1นะครับ3 5 4 1นะครับอันนี้เป็นในลักษณะมิติแบบ2คูณ2จำได้นะ2คูณ2นะครับ ข้างล่างก็เป็นในลักษณะของ2คูณ2นะครับเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องการคูณนะครับ นะอันหมายถึงแมทริกคูณแมทริกเนี่ยจะต้องมีวิธีไงนะอันนี้ก็ หา determinant ก่อน อย่างหา det A ก็คือ determinant ตัวย่อมันก็คือ det นะ det A นะ det A ก็คือ เอาแมทริกของ A เนี่ย นะครับ3 5 4 1นะครับคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็น ลบ นะครับคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบเพราะฉะนั้นอันนี้3คูณ1ก็ได้3นะครับคูณขึ้นเป็นลบก็ใส่ลบไปก่อน4 5 20เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรเนี่ย ฮะ คำตอบก็คือ3ลบ20ก็ได้เป็นลบ17นะ ลบ17นะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ การหา determinant ของอะไร ของ B นะครับของ B ก็คืออะไร ก็คือเอา4 1 5 2 นะ อันนี้ก็เป็นแมทริกซ์แบบ2คูณ2คูณลงเป็นบวกเนี่ยจำไม่ได้นะครับคูณขึ้นเป็นลบเนี่ยการหา det นะ4คูณ2 4 2 8นะครับ ลบด้วยใส่ลบไปก่อน5คูณ1ได้5นะ เพราะฉะนั้น8ลบ5เหลือ3นะครับนี่คือคำตอบของ det B ก็ได้3อันนี้ นะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในเรื่องของเวกเตอร์นะขออธิบายเรื่องเวกเตอร์ต่อนะฮะเดี๋ยว ขอเรื่อง det แบบ3คูณ3ล่ะ ไง3คูณ3ทำไง เดี๋ยวเราจะต้องใช้ คล้ายๆอย่าง3คูณ3เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็น2คูณ2นะเดี๋ยวดูแล้วกัน วิธีการ ถ้าเกิดเขาบอกว่า แมทริกซ์ของ A มีค่าเท่ากับ2 1 2นะครับ3 0 1 5 1 0นะครับอันนี้เป็นแบบ3คูณ3นะครับ ก็คือ3แถว2หลักไอ้3แถว3หลักขอโทษแต่3แถว3หลักนะฮะ3แถว3หลักก็คือนับเป็นแถวนี้ก็คือแถวที่1แถวที่2แถวที่3หลักที่1หลักที่2หลักที่3นะครับมันก็เป็นในลักษณะของ3คูณ3นะถ้า3คูณ4แถว3หลักมี4หลักอะไรเงี้ยนะฮะก็ทำไป ดูขนาดก่อนนะฮะดูขนาดแล้วก็ให้ดูให้เข้าใจนะครับตรงนี้ผมก็จะหา det ใช่ไหมเราก็ใช้หลักการนี้นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของ3ใช่ไหมก็คือ2 1 2 3 0 1 5 1 0แล้วก็ต่อเลยฮะต่อตรงนี้ต่อก็ตรงนี้ก็เป็นอะไร2 3 5 1 0 1อันนี้ มองออกนะครับมองออกนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ได้อะไร ไหนลองทำไปด้วยกันนะลองทำไปด้วยกันจะได้เข้าใจนะครับเพราะนั้นก็ ดูเฉยๆต้องคิดตามไปด้วยนะครับต้องคิดตามไปด้วย อ่ะ เอาไงต่อนะครับเอาต่อ อ่ะเราก็บอกว่า2คูณ0คูณ0ก็ได้0นะครับ นะผมเรียงไปเลยนะ2 2คูณ0อันนี้เดี๋ยวไม่เห็นอีก เนี่ย2คูณ0คูณ0ได้0นะเราก็ใส่0 1คูณ1คูณ5 1คูณ1ได้1 1คูณ5ก็ได้5ก็บวก5บวกไปเลยนะอ่ะตรงนี้ก็เป็น2คูณ3คูณ1 2 3 6 6คูณ1ก็ได้6ก็บวก6 โอเค จบแล้วนะเนี่ย คูณลง คูณลงอย่างเดียวก่อน นะครับ นะคูณลงตัวแรกได้0คูณลงตัวที่2ได้5คูณลงตัวที่3ได้6โอเคนะแต่นี้คูณขึ้นบ้าง คูณขึ้นเป็นลบใส่ลบไว้ก่อนเลย นะคูณขึ้นเป็นลบนะใส่ลบไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็วงเล็บ ไว้ตัวใหญ่เลย ก็คือ5คูณ0ได้0 0คูณ2ได้0ก็ได้0นะครับ1คูณ1ได้1นะครับ นะ ผมเอาลบไว้ข้างนอกแล้วนะ จริงๆแล้วเปิดวงเล็บเลยก็ได้อะ ลบ0แล้วก็คูณขึ้นเป็นลบก็ใส่ลบนะ1คูณ1ได้1 1คูณ2ได้2นะ แล้วก็ลบด้วย0คูณ3ได้0 0คูณ1ได้0โอเคนะ มันก็เลยได้ว่า5บวก6นะครับ ได้อะไร5บวกกับ6ก็เป็น11ใช่ไหม11 11ลบ2ก็เหลือ9นะครับคำตอบ det A ตรงนี้ถ้าเป็นในลักษณะของ3คูณ3ก็ได้9เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้หลักของการหา det เนี่ยเราจะเอาไปใช้ในเรื่องของ cross product นะในเรื่องของเวกเตอร์นะครับในเรื่องของเวกเตอร์ก็เลยทวนให้นะครับโอเคนะ ตอนนี้เราขอกลับมาเรื่อง เวกเตอร์ต่อนะ ผมลองเลยแล้วกัน นะ เอาตัวอย่างเลยนะครับตัวอย่างเลย ไม่ต้อง ตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของ dot product เราพูดไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะพูดเรื่อง cross product บ้าง ขอกระโดดข้ามไปเรื่อง cross product เลยนะ มันจะได้ ผมขอ เขาบอกว่า u เดี๋ยวนะครับ ผมสมมุตินะตัวอย่างนะตัวอย่างหา cross ก่อนหา cross ก่อน cross มันไม่เหมือนกับการ dot นะ เขาบอกว่า u เนี่ย ถ้าผมเขียนอย่างเงี้ย u นะครับ u เนี่ยนะ vector u เนี่ยนะ มีค่าเท่ากับ ถ้าเกิดผมเขียนอย่างนี้คุณต้องเข้าใจแล้วนะ-1 0 3โอเคไหม อันนี้ก็เป็น I j k I j k ตัวเวกเตอร์ v บ้าง เขากำหนดพิกัดว่า i เท่ากับ1 j เท่ากับ3แล้วก็ k เท่ากับ4เนี่ยเห็นยังเขาเขียนเป็นเหมือนกับแมทริกแบบอะไรเนี่ยแบบ3คูณ1นะครับ3คูณ1ก็คือ แถวมี3แถวมี1หลักนะครับ นะ เอาละครับ ตอนนี้เขาบอกว่า ให้จงหา u เวกเตอร์ u เนี่ย จงหาเวกเตอร์ u เนี่ย cross ถ้าเขียนอย่างนี้ก็แปลว่า cross นะครับ cross กับ เวกเตอร์ v นะ u cross กับเวกเตอร์ v ทำยังไงนะครับเราก็บอกว่า อ๋อ u cross กับ v ใช่ไหมเราก็ใส่ครอบกันไว้ นะใส่ครอบกันไว้เลยนะเอา u เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้ cross กับ v มีค่าเท่ากับใส่ครอบไว้ก่อนนะ ผมใส่ครอบไว้ก่อนผมก็ให้ข้างหัวมันตรงนี้เป็นเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j เวกเตอร์ k นะผมก็ใส่เลยนะ i j k นะ ผมใส่แล้วนะ แต่การใส่เนี่ย เขาใส่อย่างนี้นะครับก็คือ เขาบอกว่า i นี่เป็นอะไร i เป็น -1 นะของ u เนี่ย แล้ว j อ่ะ j เป็น0ดูดีๆนะ แล้วก็ k เป็นอะไร k เป็น3ของ เวกเตอร์ u เนี่ยเวกเตอร์ u เนี่ย เวกเตอร์ u หมายถึงว่ามีขีดข้างบนเนี่ยเป็นเวกเตอร์นะ เวกเตอร์ u ส่วนเวกเตอร์ v ส่วนเวกเตอร์ v i เป็นอะไร i เป็น1นะครับ j เป็นอะไร j เป็น3นะ แล้ว k เป็นอะไร k เป็น4เอาละครับ วิธีการนะครับ ก็ ถ้าอยากจะรู้ i ก็คือ0คูณกับ4ตอนนี้เราต้องต่อนะฮะ อันนี้ ก็มาเป็น i I ต่อตรงนี้นะ J จะต่อตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นลบ1ตรงนี้ก็เป็น1ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น3เอาเลยครับ ผมก็เลยบอกว่าเอานะผมคูณนะ i เนี่ย unit vector ของ i เนี่ย นะครับ ก็คือ0คูณ4 0คูณ4คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็น ลบ เราก็ใส่เลยนะ0คูณ4ได้0นะ0คูณกับ0คูณกับ4เนี่ย นะครับ นะ0คูณกับ4ได้เท่าไหร่แล้วก็ คูณขึ้นเป็นลบก็เป็นลบอะไร ลบ3 3 9 3คูณ3ได้9อันนี้มันอยู่ในของ เวกเตอร์ i โอเคไหม0คูณ4ได้0ถูกไหม0คูณ4ได้0เพราะฉะนั้นตรงนี้ คูณขึ้นเป็นลบนะไอ้คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะมันก็สาลบแล้วใส่ลบไปก่อน3 3 9เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ 9i ถูกไหม ต่อมานะ เดี๋ยวนะครับ เขาเขียนให้ผมงงอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมเขียนอย่างนี้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการนะครับก็ลองดูนะครับบวกก่อนแล้วกันนะบวก นะครับบวก ต่อมาก็จะเป็นบวกอะไร คูณลงเป็นบวกของ J แล้วคูณลงเป็นบวกนะครับคูณขึ้นเป็นลบ มันก็จะได้เป็น3คูณ1ก็ได้3นะ ลบ นะ ลบกับลบ4คูณ1ลบเจอ4คูณลบ1ก็ได้ลบ4ถูกไหม อันนี้ก็เป็น อะไรฮะเป็น J นะครับเป็น J เป็นเวกเตอร์ J นะครับเดี๋ยวมันจะได้เหมือนกันไหมเนี่ยนะ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ คูณลงเป็น บวกก่อนนะครับ3 1 1คูณ3ก็ได้ลบ3นะได้ลบ3นะ ลบ1คูณ0ได้0นะ อันนี้ก็เป็น k นะครับเป็น k เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็นอะไรเนี่ย ลบคูณลบได้บวก3ลบคูณลบได้บวกนะครับลบขั้นนะ3บวกกับ4ก็เป็นอะไร ก็เป็น7ใช่ไหม นะมันก็เลยได้เป็น ลบ 9i นะครับลบคูณลบได้บวกนะก็ได้เป็น บวก7อะไรฮะ 7j นะ 7j เวกเตอร์ 7j แล้วก็ อะไร ลบ 3k นะครับบวกคูณลบได้ลบนะก็เป็นลบ 3k เวกเตอร์ 3k นะครับ เนี่ยแค่นี้ หลักการก็คือคูณลงนะครับคูณลงเป็นบวกคือบางทีไปดูตัวอย่างเนี่ยมันจะงงนะครับ เราทำตามของเรานะครับคือเขาจะเอา เราทำตามที่เราถนัดดีกว่า นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำไงแต่คำตอบเขาได้เหมือนกับเรานะครับก็คือลบ 9i นะครับลบ 9i บวกด้วย 7j 7 เวกเตอร์ j ลบด้วย3เวกเตอร์ k โอเคไหมอันนี้ก็เป็นการคูณแบบ cross product cross product นะครับ อันนี้น่าจะ เดี๋ยวจะไปอธิบายในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปอธิบายในห้องเรียนอีกทีหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมจะลองตัวอย่างสักอีกสักตัวอย่างดีไหม เอาอันไหนดีเอ่ย เขาบอกมาผมขอ นะครับเราไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปดูเขาทำยังไงนะครับเราทำตามของเราครับ ลอง ข้อนี้นะ ลองข้อนี้นะครับเขาบอกว่า สองอันเนี่ยมัน cross กันก็เขียนมาเฉยๆอย่างนี้นะเขาบอกว่า i บวก เวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j บวก ด้วย 2k แล้วก็ วงเล็บปิด cross ด้วยอะไร cross ด้วย 2i ลบด้วย 1j เขาเขียนไว้ j เฉยๆนะเวกเตอร์ j นะ มีขีดข้างบนด้วยก็คือลบด้วยอะไร ลบด้วย 3k นะเราก็ใส่เลยครับ i j k i เป็นอะไร i เทอมแรกเนี่ยเทอมแรกก็เป็น1 j เป็น1อันนี้เป็น2นะครับเทอมที่2มาก็เป็น2ลบ1ลบ3นะก็ต่อสิครับต่อเป็น อันนี้ก็เป็น i ขอโทษใส่เวกเตอร์ด้วย นะอันนี้ก็เป็น i เวกเตอร์ j ก็ใส่1ตรงนี้ก็เอา2มาใส่ อันนี้ก็เป็น1มาใส่ลบ1มาใส่ลงคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ นะคูณลงเป็นบวกเพราะฉะนั้น1คูณลบ3ก็ได้ลบ3ถูกไหม คูณขึ้นเป็นลบก็ใส่ลบไปก่อน แล้วก็ลบ1คูณกับ2ก็ได้เป็นลบอะไร2 1 2ผมใส่อย่างนี้ก่อนนะก็เป็นห้อย i ไว้ นะบวก ต่อมาคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ2คูณ2ได้4ถูกไหม แล้วก็ลบ ด้วย ลบ3คูณ1ก็ได้ลบ3โอเคไหมครับ แล้วก็บวกอันนี้ขอโทษใส่ j ไว้ด้วยใส่ j ไว้ด้วยนะ แล้ว ตัวนี้ตัวต่อมาก็คือ บวกคูณลบได้ลบนะ จริงๆแล้วมันขั้นด้วยบวกอะแต่ คูณลงเป็น ลบเราก็ใส่เลยนะครับ เป็น บวกไว้ก่อนก็ได้ลบ 1นะครับ คูณขึ้นเป็นลบก็เป็น2 1 2ก็ได้เป็น2อันนี้ก็เป็น k นะครับเป็น k เวกเตอร์ k ลบคูณลบได้บวกลบ3กับ2ลบ3กับบวก2ก็กลายเป็นลบ1ถูกไหมมันก็เลยได้กลายเป็นลบ i โอเคไหม ลบคูณลบได้บวก4บวกกับ3ก็ได้เป็นอะไร4บวกกับ3ก็ได้เป็น บวก4บวกกับ3นะครับก็ได้เป็นบวก7ใช่ไหม 7 7j นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ บวกนะลบ1กับลบ2ก็ได้กลายเป็นลบ3ลบคูณบวกก็ได้ลบนะครับก็ได้เป็นลบ 3k โอเคไหมลบ 3k จบ แค่นี้ครับ ลบ 3k นะ ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ถูกไปเนื้อเขานะครับ ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยนะครับเราทำตามวิธีของเรานะครับ โอเคไหมอย่างเงี้ยพอน่าจะพอได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเรื่องการ หามุมของ cross product เพราะ cross product มันก็คือ A vector A cross ด้วย vector B นะครับถ้ามัน cross กันนะ cross ก็คือกากบาทกากบาท แล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับ absolute A นะบางตำราก็จะมี an ก็หมายถึง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเวลาผมตอนคุณยาวตามตำราก็ได้เพราะตามตำราของเราเนี่ยเขาไม่ได้เขียน an ไว้แต่ในเทคของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขียนไว้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ตอนมหาลัยแล้วกันนะว่าทำไมต้องใส่ an แล้วคุณก็ค่อยถามอาจารย์อีกทีนะ ก็ A vector A cross vector B นะครับก็ได้เป็น absolute A คูณด้วย absolute A คูณด้วย absolute B ถูกไหม คูณด้วย absolute B โดยการ แบบ cross product นะ แต่ผมอยากจะ ให้ลองทำไอ้แบบฝึกหัดที่ค่อนข้างจะประยุกต์หน่อยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฝึกกันตรงนั้นก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ พอจะได้แล้วนะถ้าพอจะได้แล้วนี่ก็ สบายใจแล้วว่าอย่างน้อยนะครับรู้จัก cross product รู้จัก dot product ก็จบแล้วฮะ นะครับเรื่อง vector มันไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแต่ว่า ดูพิกัดให้เป็นนะครับดูพิกัดให้เป็น นะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเรียนลึกลงไปเนี่ย ลึกลงไปอีกนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยอย่างเช่นการหาตำแหน่งการหาพิกัดเขาเรียกการหาพิกัด GPS เคยได้ยินไหมGPS นะครับ GPS ก็คือการหาตำแหน่งที่เราจะไปที่ปลายทางนะครับด้วยการขับรถตาม GPS GPS เนี่ยมันใช้ดาวเทียมเป็นตัว ประมวลนะประมวลผล ให้เรานะครับว่าตำแหน่งที่เราจะไปเนี่ย เราแค่ mark จุดปลายทางนะครับ มันก็จะบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเนี่ยนะ แต่แผนที่ ทุกอย่างต้องอัปเดตด้วยนะ ต้องมีการอัปเดต เพราะฉะนั้น การมีการสร้างถนนใหม่หรืออะไรใหม่ๆเนี่ยเขาจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตข้อมูลเพื่อที่ ถ้าเราใช้ GPS นำร่องเนี่ยนำทางเนี่ยนะครับ เหมือนการเดินเรือเขาก็จะใช้ GPS เป็นตัว นำทางนะครับ ทางอากาศก็เหมือนกันเขาจะใช้ GPS เป็นตัว กำหนดพิกัดแล้วก็ mark จุด นะครับ พอขึ้น ถึงเพดานบินมันก็จะล็อกเลยฮะล็อก ความสูงที่ณตรงนั้น แล้ว ถึงเวลาที่เท่าไหร่แล้วมันก็ ค่อย ลดระดับลงนะครับ อ่ะโอเค อันนี้นอกเรื่อง ก็หลักการนี้แหละหลักการของเวกเตอร์เนี่ยมันก็เป็นการ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้เรียนไปก่อนนะครับ เรียนไปก่อน บางคนอาจจะไปเรียนเรื่องการบิน เพราะตอนนี้ มีบางโรงเรียนเขาเปิดเรื่องการบินนะ ผู้หญิงก็เรียนได้นะ ผู้หญิงก็เรียนได้นะครับ แล้วก็ไปเรียนจริงกับเครื่องบิน นะฮะตอนนี้ลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ มีโรงเรียนที่เขาเปิดนะครับ ก็อยากจะให้เราเนี่ยมีพื้นฐานนะครับ มีพื้นฐาน เดี๋ยวค่อยต่อเรื่องในลักษณะของ cross product แล้วหามุมยังไงอ่ะ นะครับ ผมจะจบ ตรงเนี้ยแหละนะครับ เรื่องแล้วเดี๋ยวจะทวนให้ทั้งหมดเลยนะครับ จะทวนให้แล้วก็ จะมีตัวอย่างให้นะครับ ส่วนการแมทริกเนี่ยเราจะเรียนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยก็คือการคูณ ซึ่งไม่ได้บอกแมทริกคูณแมทริกจะทำยังไงนะครับ จะคูณยังไง มันค่อนข้างจะงงหน่อย นะแต่ถ้าเราเข้าใจพวกนี้นะ มันจะไม่ยากนะครับ ตอนแรกก็เราว่ามองสาวว่ามันยากนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวว่าเราไปเจอกันในชั่วโมงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในชั่วโมงเรียนของวันพรุ่งนี้นะ ตอนนี้เปิดผมก็ทำคลิป ให้ดูแค่นี้ เพราะว่ายาวไปแล้วกลัว ไม่อยากดูนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปอธิบายแต่ละบทแต่ละบท นะในแบบฝึกหัดโอเคนะครับ หวังว่าจะเข้าใจ ถ้าดูนะ ถ้าไม่ดูก็จะไม่เข้าใจนะครับ ดูก่อนล่วงหน้า เดี๋ยวจะส่งไปล่วงหน้า ก่อนเรียนนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะส่งเลย โอเคนะ ครับครับโอเคครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์